เดือด ไป
ก่อนแต่ก่อนผมเปิดร้านไม่หนุ่ยแต่เขาไม่อยู่
เออหนุ่ยบอกผมอยู่หนุ่ยอ่ะหนุ่ยอ่ะเป็นคนมาบอกผมเองว่าเดี๋ยวจะมีรุ่นน้องเข้ามาแต่บอกนานแล้วนะ
นานแล้วเหรอ
เออเขาถามผมมีกระสอบอะไรบ้างอ่ะเบอร์สอง เปิดสี่เปิดยี่สิบเจ็ด แต่เป็นอันนี้เป็นเบอร์สามมีอยู่ประมาณสิบสิบสามสิบสองสอบลูกเพิ่งเอามา
มีคนเปิด
เปิดยี่สิบห้าก็เปิดเรื่อยๆนะคืออยู่ที่ดวงอะแหละนี่
มาเช็คดวงมาเช็ค
ทุกทุกทุกอย่างอยู่ที่ดวงนี่ไง
อ๋อ
หัวก็จะอารมณ์แบบอ่า Rick and Morty Metallica อะไรเงี้ยอันมันอยู่ที่ดวงคนที่เปิดไปแป๊บๆก็มีออกก็มีแต่ถ้าจะลุ้นหัวต้องเบอร์สาม
อ่า อ่า
เบอร์สามออกดีกว่าเนี่ยเบอร์สามก็จะออกอารมณ์เงี้ย
ผมเคยเห็นอะไรในวาน่าออกเบอร์ออกป้ายไหนนะพี่
อันนั้นออกป้ายเนี่ยออกมาคู่กับตัวเนี้ยออกกับเพนกวินอะ
โห
โคตรเดือดเก้าสิบ
เอา diamond ก่อนแล้วกันพี่
ได้เลยเลือกเลย
ได้ฮะ
มีเยอะมากเลยแล้วที่ดวงเราพกดวงมาหรือเปล่าดวงไม่มีก็ทำใจนะ
วันนี้เตรียม diamond ไม่รู้ว่าจะออกยังไงนะฮะเดี๋ยวลองลองมาเปิดดูก่อนว่าจะออกแบบไหนแต่เบอร์สามลุ้นหัวแน่นอนมาดูกัน
มาครับลุย เฮ้ยอันนี้ก็สวย อันนี้แหละคล้ายๆ Star Wars เลย ไนกี้ครับ
กัปตันอเมริกา หมาป่าหมาป่า
เออ
เฮ้ยลายการ์ตูนเริ่มออกแล้วนะ
ขายได้มากี่บาทครับพี่เลน
สอง
สองร้อย
สองแสน
มึงคุยกันอยู่สองคนก็สนุกกันอยู่สองคน
คาฮาร์ดคาฮาร์ด
มัดย้อม ไม่ใช่ตะเข็บเดี่ยวนะแต่ว่าลายสวยลายไม่คืออะไรเฮ้ย
ใช่ครับ
อ้าวมันการีเจกระวง
อืม
ทัวร์นะทัวร์ละ
อืม
ไปครับ กลิ้งกลิ้งเก็บเข้าเป๋าตังค์ เก็บเดี่ยวเก็บเดี่ยว
ผ้าห้าสิบห้าสิบด้วย
สวยไปเก็บ
แป๊บนึงนะ
ไอเลนวิฟิต
เอา Taylor Swift ด้วยอ่ะเอาดีมาคู่เลย
เฮ้ยแต่มันป้าย
ไปแล้วเอ้ยไปเรือ
ตอก
เอ้ยไปฟุต
ตอกสองพันสี่ หน้าหลังครับ
วู้สวยว่ะ
เก็บครับ
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยอะไรกะ
อ๋อนี่ไม่มีอะไรฮะเอ้ย Toy Story
เฮ้ยได้อยู่ขายได้ขายได้
แต่ผมคอแต่สวยแล้วอ่ะ
ปั๊มคอธรรมดาแต่ลาย
สวยสวยสวย
ห้าร้อย
สวย Space Jam Space Jam
มีมัดยอ ต่อ
ต้องสปีด
ลูกสอง
ครับ เปิดด้วยได้
มึงมาตัวแรกอะไรมึง อุ้ยหน้าหลังด้วย
เปิดได้ด้วย อะไรวะ
นะเชครับ
โอ้มาถึงก็เอาเลยว่ะใช่เปล่าใช่เชนเปล่า
เฮ้ย bootleg ปะเนี่ย
ไปเลสพี่
bootleg ปะเนี่ย bootleg แน่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไทยไทยแลนด์หรือเปล่าไม่ไทยแลนด์ก็
เฮล
bootleg ไม่ชัวร์
ไม่ไม่ไทยพี่อันนี้ไม่น่าไทยแหละเขาไป
เนี่ยเดือดสัตว์อันเนี้ยเดือดเลยล่ะอันเนี้ย
เออแต่ว่าโอ้โหแต่แม่งโคตรไทยเลยอะ
เออ
ไทยหรือเปล่า
ไม่รู้แต่สวย
แต่ได้แต่ขายได้ไม่ใช่ขายไม่ได้นะ
แต่ขายได้
เฮ้ยลายน่ารักว่ะเก็บครับฮานอยฮานอย หามาเยอะฮานอยเหมือนเหมือนเตรียมมาให้ให้ได้ตื่นเต้น
ตัวแรกเลยพี่ตัวแรก
ไอตัวแรกเลยวะ จะดี
ไปไปไปเบียร์เบียร์
น้องเรียกดวงครับดิน น้ำลม
ไว้เหี้ย
ไออาดิดาครับ แต่นี่อะไรเอ่ยโนเฟียครับ
เฮ้ยโนเฟียโนเฟียงานป้ายป่ะน่ะ
โนเฟียโนเฟียถ้าใครรู้จักนี่จะเป็นอะไรกระเป๋าตังค์ที่เป็นโซ่อะกระเป๋าตังค์โซ่
ปอสับครับ
กูมีกูมี เอ
อ้าวใครอยากเข้าบ้านบ้างครับพิซซ่า for you พักกัดกัดเปื่อนไว้
ก็คือมีตัวเดียวก็เงียบเลยนะ
เออ
เรายังคงทำเนินหน้าการเปิดกระสอบต่อไปนะครับเราจะ
มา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 คอมครับผม
วางไม่ได้พี่ผมวางให้ดูนะวางไว้
แชมเปี้ยนชิคาโก
เมื่อยว่ะเฮ้ย
อ้าวหัวโทษ
มึงแย่งเหรอนี่อะไรเอ้ยไนกี้ลายสวยครับโอ้โหเป็นรูเลยรูเยอะ
แย่ โอ้ยถ้าไปทูเทคนี้อ๋อเฮ้ยเสื้อวงแน่นอน
ถอดแบบ
นี่ไงวง
โอ้ยอะไร
วงเฮีย
เรียบร้อยวงรี
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
The Beatles Superman
เฮ้ย
ซูเปอร์แมน
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์แน่เลยว่ะ
เก้าศูนย์ไม่ใช่
Superman
ไม่เก้าศูนย์หรอ
เก้าสิบบาทกูอันนี้ Superman เก้าสิบบาท
เฮ้ย
อุ้ยอะไรกัน
จาโคใครอ่ะ
ไหน
หนึ่งเก้าเก้าแปดตะเข็บคู่ป้ายยูเด่นเหรอเหมือนจะงานใหม่ สายป่าซื้อไหมครับสายป่า เลเซปริน
ถือว่าหน้าตาดีมีรถขับโทรศัพท์ถ่ายรูปได้กระสอบ มีถุงเท้าด้วยเอาปะ เป็นถุงเท้าหรือถุงอะไรวะ
ถุงเท้าถุงเท้าเด็ก
ถุงเท้าน้อง เอเลสเอาไปใส่จู
โอ้สวย
น้องกวาง
โอ้เก้าศูนย์ออกเยอะรุ่นนี้
เฮ้ย Star Wars อีกแล้วครับน่ารักเฮ้ย Star Wars อีกแล้ว มันมีอีกตัวเว้ยเห็นฮาร์เลย์ป้ายสามดีอยู่ไป
โห โหดจัดเลย
เฮ้ยเลสอันนี้มีงานไทยด้วยเว้ย
ไม่ชอบงานไทยอ่ะชอบเลย
เอาดิเรียกว่าการสังเกตที่ดีนะครับผมมันคือการนั่งดูเสื้อผ้าที่มันแลบมานิดหนึ่ง
เนี่ยดู
อันนี้มีงานไทย คอยดูลูกนี้ลั่นชัวร์ห้าสิบล้านเปอร์เซ็นต์
จำหน้าไว้นะครับ
จำจำหน้าไว้ว่ามันแนะนำอย่างเงี้ยแล้วไม่ออกเหี้ยอะไรเลยครับเนี่ยจมูกจมูกลูนี่ตูนเว้ยจมูกแดงอ่ะ
เฮ้ยมันแมวเปล่า
แมวแมวลูนี่ตูนเว้ย
จมูกแดงเหี้ยคอเสือ ไป
โคตรสวยเอาลูกไหนเหรอ
อ่ะลูกนี้ลูกที่นั่งเนี่ย
อ๋อ เอาแล้วมึงนั่งอยู่แล้วกูจะยึดเอาจะเอาเอาไงอะ
เอาออกก่อนสิ
ยกมาเองแล้วจะตัดเองไหม
เฮ้ยตัดเองเลยดีกว่าพี่มา
ยกมาเองตัดเองคือเก็บกินเก็บกินเองอ่ะ
ไงเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนคนตัดแล้วเสื้อข้างในมันจะเปลี่ยนว่างั้นเนี่ย
ถ้ารู้ถ้ารู้งี้แบบด้านที่หายก็ต้องยกเองตัดเองนั่นแหละ
โอ้ยังไงอะ
สปีด
ตัวแรก
ครับผมเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ป้ายด้วยเหรองานป้ายด้วยเหรอ อุ้ย
อุ้ยอนิเมะ
งานป้ายด้วยอุ้ย
อนิเมะครับ
อุ้ย งานป้ายด้วย
งูหน้าหลังว่ะ ไปครับ
อ่านว่าอะไรวะ
มันคือ
ป้ายป้ายอะไรอ่ะพุทธป่ะ
ไม่ใช่พี่มันเป็นเหมือนฝั่งญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ไม่ใช่ครับ มันเหมือนป้ายจากทาง
อ่าเนี่ย
อ๋อตกใจเรียกว่าแบบฟุตแบบเก้าศูนย์อะไรอย่างงี้
นั้นเลยอะ เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมาอีก้าไก่โรเซต คนใหม่
ครับ
เก็บเยอะครับ ป้ายกินต่อ
มีระบอง
ตัวที่สามสี่
เฮ้ย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เอ้ย ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ The Rock มาแล้วอ๋อนี่ใช่โห แม่นยิ่งกว่าจับบอลนี่
เหลี่ยมจริงๆอันนี้ไปด้วยไฟ
เฮ้ยเราเก็บเกี่ยวด้วยใครอ่ะพี่
อะไรอ่ะ
ฆาตกรไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
รู้จักก็เมทริกซ์อ่ะ
เราจดด้านหน้าสิ เลดคอร์สมาแล้วครับงานใหม่ผมก็เอาหมดแล้วช่วงเนี้ย
อะไร เดินฮอตชิเฮ้ยพาทาครับพาทาโกเนียครับตรงสาย
อ๋อ
จริงตรงนี้ถือว่าจริงๆมันก็ดีออกดีทุกลูกนะสามลูกผ่านมาแล้วแบบว่าไม่ไม่ขี้เหร่ ไม่ถือกับแบบว่า ขายไม่ได้เลย
แต่ยังไม่โดด
แต่ยังไม่โดนแต่ว่าก็ ก็ได้ค่ากระสอบได้กำไรอ่ะ
กำไรจากเสื้อ
ใช่
ขอให้ได้ลั่นนะ
ครับรู้ครับ เก็บไว้หมดแชมป์เหรอ ไม่ว่าหลัง
ถ้าอย่างนี้เฟดอย่างนี้ปุ๊บเสื้อป่า
ขอนั้น
แวววูฟวันหอม
นาเล่ครับ อีกที
อุ้ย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 ใช่
ดาเมเชียนเหรอ อุ
หลังหน้าหลังด้วย
้ยอะไรทะลุ
แต่ตัวเล็กอ่ะ
นี่ทำนี่ทำอะไรครับพี่เล็ก
อายุน้อยร้อยตัว
อันนี้กำลัง
เสื้อ
ดูสภาพแล้วก็คัดเสื้ออยู่ครับที่เปิดได้มาทั้งหมด แล้วแยก อันแบบพวกลายมันการ์ตูน แล้วพวกนี้งานปัก แยกก่อน
อะไรก่อน
ไม่รู้
แกะกราฟ
แต่หน้าไม่ใช่
ทักมา
เรียกมันยอม แรปเปอร์
พีเซน G-Unit พีเซน
เรียบร้อย ห้าร้อยต้องมี
โอ้ต้องมากกว่านั้นเลยครับ
อ๋อห้าร้อยหนึ่งบาทนะครับ
จอร์นสันนี่เป็นเป็นแบบพวก
บัตเตอร์มันอะมันชื่อหนังว่าอะไรนะ
ไอ้นั่นไงโกบัต
โกลบัตเตอร์
เออ
เตอร์
บัตเตอร์
ขบวนการอะไรมาคืออะไรนะ
ขบวนการโจ๊กเกอร์
ทุย ใช่สัตว์
อะไรแรบๆแล้วว่า
หมาป่า
นั่นน่ะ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  เสียวนะ
เรามาดูกันนะครับว่า ตัวนี้จะเป็นอะไร
ไอ้แวบๆมานะ
ปึ๊บ
อุ้ยหน้าคนมาแล้วหนึ่ง แต่หน้าใครไม่รู้อ่ะดูป้ายป้ายเรือ
สวัสดีครับ
หนังทัวร์
อะไรอ่ะ
อีริคคอตตัน
อ๋อไม่ใช่เลยครับท่านไอ
ใช่ เอ้ย
เอตันจอน
แอล อาร์ จี สเก็ตบอร์ด
มีคนไอ้ลูกค้าของ oversize เหมือนกันเขาอ้วนตัวใหญ่เฮ้ยพี่เดี๋ยวป่ะเอามาดีมา เฮ้ยเปล่าพี่ใจเย็นพี่ขัดท่าอยู่เอาก็มาดิพี่เฮ้ยบอกพี่ผมไม่เอาไม่เอา
ไปหลังไว้หน่อย
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
หมดแล้วครับวันนี้
ย้อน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 สอนย้อนสอน
วันนี้หมดไปแล้วสรุปตอนแรกกะมาสี่ลูก ล่อไปห้าลูก หมดไปประมาณหมื่นสาม ออกออกยังไงดีมันออกโอเคนะแบบมันได้ทั้งเสื้อวงงานขายเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยว ใครยังสนใจพวกเสื้อผ้ามือสองครับแวะมาที่นี่ได้ตอนนี้ศูนย์เก้าสโตร์อ่าเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้ขึ้นขึ้นไปตรงนี้นะฮะมาดูกันนะครับผมอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
นี่นะ
เจอกันบ๊ายบาย
โคตรยูทูบเบอร์เลย
ไป
ร้านอยู่ตรงรามสองครับรามสองก็อยู่เยื้องๆกับหมู่บ้านอินดี้เข้ามาได้เลยเพจเฟซบุ๊กก็ชื่อเสื้อยืดมือสอง
ครับ
ยู เอส เอ รามคำแหงสอง